มาที่ข่าวของคุณนุ่นวรนุช ภิรมย์ภักดีครับเมื่อวานเนี่ยก็มาโชว์รำไทยในงานนาฏราชด้วยนะครับบอกเลยฮะนักข่าวเนี่ยก็เพ่งเล็งไปที่คุณนุ่นเป็นที่พิเศษครับเรียกว่ามองไปที่พุงกันเลยทีเดียวเพราะว่ามีข่าวลือหนาหูว่านางเอกซุปตาที่แต่งงานกับสามีไฮโซคนหนึ่งกำลังตั้งครรภ์ครับชื่อของคุณนุ่นวรนุชก็เลยติดโผว่าอย่างนั้นฮะเป็นนางเอกซุปตาที่กำลังท้องอยู่เนี่ยก็คาดเดากันไป งานนี้คุณนุ่นก็เลยออกมาให้สัมภาษณ์แล้วก็ยืนยันว่าไม่ได้ท้องครับมีการหยอกนักข่าวแบบขำๆด้วยถ้าจะท้องก็คงจะท้องผูกแหละฮะยังไงถ้าท้องผูกก็ขอให้คลอดทุกเช้านะฮะซึ่งเธอบอกว่าถึงจะแต่งงานกันมาหกปีแล้วแต่ก็ยังไม่มีแพลนจะมีลูกเร็วๆนี้ครับยังไม่ได้วางแผนเรื่องการมีลูกมีเต้ากันเลยทีเดียว นอกจากนี้ก็ยังมีข่าวลือที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้นะฮะนางเอกซินเดอเรลล่าสุดทนกับความเจ้าชู้ของสามีไฮโซรูปหล่อเตรียมขอหย่าแต่แม่สามีห้ามไว้เพราะกลัวเสื่อมเสียชื่อเสียงองค์ตระกูล เรื่องนี้ก็มีชื่อคุณนุ่นติดโผเข้ามาอีกฮะเธอฮอตเหลือเกินแต่เจ้าตัวก็ปฏิเสธเลยครับบอกว่าไม่ใช่ตัวเองกับสามีต๊อดปิติแน่นอนครับทุกวันนี้ยังรักกันดีครับแล้วก็ไม่เคยมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งจนถึงขั้นขอหย่าครับและมั่นใจในตัวสามีว่าไม่มีเรื่องเจ้าชู้แน่นอนครับพร้อมกับบอกเลยว่าคุณแม่สามีเนี่ยต้องยกให้เป็นคุณแม่สามีแห่งชาติเลยครับไม่มีปัญหาออกแนวแม่ผัวลูกสะใภ้แต่อย่างใดครับลองไปฟังเสียงคุณนุ่นวรนุชดูครับ
ท้องผูกอยู่ตอนนี้ <laughs> ไม่ค่ะยังไม่ยังไม่ได้มีน้องค่ะด้วยความที่เราแต่งงานแล้วนะคะก็ก็เป็นเรื่องปกติละค่ะแต่ว่าก็ถ้าถามนุ่นนุ่นก็ตอบได้ว่าคือนุ่นไม่ได้ท้องค่ะนุ่นเองนุ่นอยู่วงการมานานแล้วเรื่องพวกนี้ก็เป็นเรื่องปกติที่เราที่เราเห็นอยู่ตลอดตลอดอะไรเงี้ยค่ะว่าจะมีคนนั้นคนนี้อะไรเงี้ยแต่ว่า แต่จะว่าไปแล้วจริงๆก็ไม่ใช่นุ่นหรอกนะอ่านๆแล้วอะไรเงี้ยเพราะว่า ก็ไม่ได้ว่ามี plan ที่จะหย่าหรืออะไรไม่ได้มีทะเลาะอะไรกันแล้วก็ครอบครัวรักกันดีแล้วก็ที่สำคัญแม่สามีแห่งชาติค่ะเออ ก็คือคุณตอนเองเขาก็ เหมือนเขาก็ใช้พื้นที่ของเขาอ่ะในการที่เขาจะคิดว่าจะ protect นุ่นได้ protect คุณแม่ได้มันก็เป็นหน้าที่ของลูกผู้ชายที่เขาคิดว่าเขาทำได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะมั่นใจค่ะก็จริงๆก็แต่งงานครบรอบมาหกปีแล้วนะคะคือมันมันมากกว่าคำว่าสามีภรรยาอะไรเงี้ยนุ่นมองว่ามันก็เป็นเรื่องที่อยู่ด้วยกันเป็นเพื่อนคอยคอยแชร์ซึ่งกันและกันจริงๆอะค่ะคือนุ่นไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นยังไงแต่ว่านุ่นตอบได้ว่าณวันนี้คือแบบ คือเรามีสิ่งที่ดีต่อกันเรามีความสุขต่อกันทั้งทั้งทั้งนุ่นกับต๊อดเองหรือกับคุณแม่เองกับครอบครัวเองคุณพ่ออะไรเงี้ยนุ่นว่ามันก็เราก็ต้องรักษาแล้วเราก็ต้องมั่นใจมั่นคงในตรงนี้เอาไว้ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ขีดชื่อคุณนุ่นออกจากโผนี้ออกไปได้เลยนะฮะ <laughs> แล้วก็ยังมาติดตามกันต่อนะครับว่านางเอกซุปตาที่แต่งงานกับสามีไฮโซกำลังตั้งครรภ์เป็นใครนะฮะ <laughs> ก็มาดูซิว่าจะเป็นใครเป็นรายต่อไป